สวัสดีครับสมาชิก Thailongboat ทุกท่าน วันนี้ทีมงาน Thailongboat ได้เดินทางมาที่ตำบลคลองทรายกิ่งอำเภอสักเหล็กจังหวัดพิจิตร ซึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ เราได้เดินทางมาเพื่อ ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมเรือยาวทีมหนึ่ง ที่มีการพัฒนาการที่ดี มีการสร้างทีมมีระบบการฝึกซ้อม ซึ่งก็คือค่ายเรือโค้ชไพรินทร์เราจะติดตามในเรื่องของ การนั่งพูดคุยของโค้ชไพรินทร์แล้วก็การ แนะนำทีมเรือแต่ละแต่ละทีมที่อยู่ในโรงเก็บเรือ แล้วก็สัมภาษณ์ฝีพายที่มาจากต่างถิ่น แล้วก็ การฝึกซ้อมลงเรือจริงที่บึงสีไฟ ซึ่งในรายละเอียดหลายๆอย่างโปรดติดตามเอ่อเป็นตอนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมขอบคุณครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่กับโค้ชไพรินทร์ม่วงน้อยแล้วครับ ว่าเดี๋ยวจะให้โค้ชไพรินทร์เนี่ยได้แนะนำเรือที่อยู่ในค่ายเนี่ยแต่ละลำซึ่งมีประมาณสิบกว่าลำเนี่ยว่ามีอะไรบ้างเริ่มเริ่มที่ลำนี้เลยครับ
เรือนี้เป็นเรือใหม่ครับเรือใหม่ล่าสุดเลย
อ่า
เรือสี่สิบฝีพาย
ไป
ครับ
นี่ทำเองที่ที่ที่
ช่างออส
ช่างออส
ครับ
ช่างออสทำ
ครับ
ลงน้ำที่ไหนบ้างครับนี่
คือลำปาวสนามแรก
อ๋อที่ได้รองแชมป์ที่เปิดตัวที่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่สนามแรก
โอ้
ยังยังคนยังไม่พร้อม
คนยังไม่พร้อม
ครับคนยังไม่พร้อม
แล้วผมถามหน่อยเรื่องเรื่องกระจังหน้านี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ
ก็อาจจะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆให้มันแบบจิ่งจูงใจเล็กๆน้อยๆเล่นอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อได้
อันนี้เรามาจะมาแก้ไขปรับแปลงอย่างด้านท้ายด้วยอะไรเนี่ยหรือช่างออสก็ประกอบมาอะไรมาเราจะมาเก็บสีทำแผลแล้วเล่นลูกเล่นเราเอง
อืม
ก็คือว่ามันแปลกๆให้มันแบบคนมองเฮ้ยเรานี่มันแปลกอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าเป็นมีชื่อเล่นด้วยชื่อโซดา
ใช่
โซดานี่มายังไงครับ
คือโซดานี่เขามีพี่อยู่คือสองแปดห้า
สองเป็นห้า
ทีนี้มาคิดว่าทำไมชื่อโซดาคือมันก็มีอะไรในใจเล็กๆคือว่าโซดานี่ ซ่าทุกหยดจนหยดสุดท้าย
<laughs> อ๋อก็เลยเลยเป็นที่มาของชื่อนี้
โซโซดา
ชื่อจริงๆมันนะชื่อจริงๆ
นี่แหละโซดาเลย
คือชื่อติดเรือเนี่ย
พิจิตรพิจิตรนาวา
ที่ติดเรือก็เป็นพิจิตรนาวา
อ๋อเทพพิจิตรนาวา
ฮะลำพิจิตรนาวา
พิจิตรนาวา
อ๋อครับ
คือคือลำพิจิตรนาวานี่ชื่อที่ใช้แข่งขันในปีนี้หรือไม่
อาจจะใช้ในปีนี้ครับอาจจะใช้ประจำในปีนี้พิจิตรนาวา
ครับ อืม
โอเค อ่ะ
แล้วก็ไปไปลำนี้ครับโค้ชไพลินครับ ลำนี้คือ คือชื่อเดิมคือชื่ออะไรครับ
ลำนี้เป็นชื่อเดิมเป็นเรือขมังสิงห์ขมัง
สิงห์มังอ๋อผมจำได้แล้วปีเมื่อสองปีที่แล้ว
ครับประมาณ สองสาม ปีแล้ว
สองสามปีแล้ว
ครับ
ที่ทำกับช่างออส
ช่างออสแล้วได้แชมป์ภายในของจังหวัดนครสวรรค์
อ่าประเภทภายในคือแต่ละอำเภอมีเรือส่งเข้ามาอ๋อ
ครับ ใช่ ลำนี้เขาได้แชมป์มาหนึ่งปี
ครับ
แล้วก็ปีสองไม่ได้ลงน้ำครับแต่ปีที่แล้วนี่ได้ไปลงเป็นขุนน่าน
ปีสองได้ลง
ที่นครสวรรค์ได้แชมป์ได้แชมป์
ขุนน่านอ๋อขุนน่านนี่นครสวรรค์ที่ได้แชมป์ก็คือลำนี้นี่เอง
ครับ ใช่ลำขุนน่าน
ลำขุนน่านครับ
แล้วก็ไปนครนครศรีธรรมราชก็ไปเป็นพรพระแก้ว
อพระแก้ว
ก็ได้แชมป์มา
ก็ได้แชมป์ที่
ครับ
ที่ที่ปีใหม่เนาะ
ครับ
ตอนปีใหม่ที่เชียงใหม่แข่ง
ใช่
อ๋อ เคยไปน่านป่ะครับลำนี้
ยังครับ
ยังไม่เคย
ยังยังไม่เคย ลำนี้ไม่เคยไป
ก็ก็ยังไม่ได้รับการตกแต่งแก้ไขใหม่
ก็
เลยยัง
ก็มีแต่เก็บแผล
เก็บแผล
ครับซ่อมแซมเก็บแผล ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปร่าง
อืม สิงห์ขมังนี่เป็นเป็นเรือที่มาจากเป็นเรือขุดหรือว่าเรือยังไงครับ
น่าจะเป็นเรือขุดยี่สิบสามฝีพายเก่า แล้วก็มาเสียบให้เป็นเรือสามสิบ ฮะช่างออสเสียบ
ตรงนั้นตอนนั้นพี่คุณตู่ใช่ไหมครับคุณตู่เขา
ใช่ถ้าเป็นเจ้าของ
เขาเป็นเจ้าของ
ครับ
แล้วก็
เขาไม่มีที่เก็บเขาก็เลยมาฝากไว้
ฝากไว้กับ
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นยังเป็นของแกอยู่
ตอนนี้เหรอ
ครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> งั้นมาลำนี้ครับ
ครับ
โอ้ลำนี้คือลำ
ตอนนี้พระเอก
พระเอกเลย
ครับ
พระเอกเลยนะครับ
ครับ
สมาชิกที่ติดตามดูนะครับลำนี้ ยังยังไม่ได้ติดชื่อเรือนะครับแต่ถ้าบอกไปนี้อาจจะอ๋อขึ้นมาก็ได้ ลำนี้คืออะไรครับ
ลำนี้ถ้าตั้งชื่อเดิมที่ที่ในนามเขาคือธิดาเทพส่องแสงสอง
ดาเทพสองแสนสอง
ครับ ใช้แข่งในสนามพิจิตรปีที่แล้วในนามของยุทธการนาวา
อ๋อ
ลำที่ได้แชมป์พิจิตรในนามยุทธการนาวา
แชมป์พิจิตรนี่คือแชมป์วัดท่าหลวงเลย
ใช่ ครับ
ในนามยุทธการนาวา
ครับถ้าชื่อจริงคือธิดาเทพส่องแสงสอง
ดาเทพสองแสนสอง
ครับ ปีนี้ก็เก็บแผลทำสีให้แปลกตาหน่อย
ได้แรกเริ่มเดินมาทีลำนี้ได้มาจากไหนก่อนเลย
ประกอบ
ประกอบ
ครับ
อืม
ประกอบตรงนี้ที่นี่เลยครับ
ที่นี่
ช่างออสประกอบ
ช่างออสประกอบ
ครับ
ก็คือลงน้ำแรกปีที่แล้วเลย
ครั้งแรก น้ำแรกของวัดท่าหลวงเลยครับ
น้ำแรกของวัดท่าหลวงเลย
ครับ
ก็คือที่มาของมุดน้ำมันคือลำนี้
ลำนี้
มุดน้ำที่เราโอ้โหแปลกใหม่มาก
ครับ
สร้างสร้างความฮือฮาให้วงการเรือยาวมากก็คือลำนี้เลย
มาก ลำนี้ครับ
มุดน้ำนี้ทำไมมุดน้ำมันวิ่งจัง ทำไมทำไมเออผมถามต่อเลยทำไม ทำไมมันถึงวิ่งได้เพราะว่ามันดูดูแล้วมันจมอ่ะดูแล้วมัน
มันเป็นลักษณะรูปเหลี่ยมเรือใหม่พวกเรือคยักแคนนูนอะไรมาเสริมใส่เข้าไป
อ๋อ
ลักษณะถ้าหัวเชิดเกินไปเนี่ยซึ่งแนวความคิดของผมที่คุยช่างออสเนี่ย
ครับ
มันมีประโยชน์
ครับ
มันเป็นเนื้อที่เหลือไม่มีประโยชน์ก็เลยทำให้หัวมันเหยียด
อืม
ครับให้หัวมันเหยียดคืออาศัยความเบาบางเป็นหลัก
ครับ
นะครับถ้ามันหนามันหนักหัวมันสูงเกินไปมันก็ทำให้เซได้ได้ ก็เลยปาดส่วนที่เหลือ
อืม
ออก
อืม
มันก็เลยเป็นเรือเตี้ยน้ำ
เรือเตี้ยน้ำไป
ครับแต่จริงๆมันก็ไม่เตี้ยหรอกครับ ก็เลยเป็นเรือเตี้ยน้ำไป
แล้วปีนี้ก็คือมาทำอะไรใหม่ครับผม
เก็บแผลทำสีตกแต่ง
ทำสีสีนี่ก็คือสีดำแล้วจะเป็นเอกลักษณ์ของโค้ชค่ายเรือโค้ชไพรินแล้วใช่ไหมครับ
น่าน่าจะใช้ครับ
แล้วก็
น่าจะใช้
กาบนี่อันนี้เป็นสีสีสีทองสีแดง
สีทองสีแดง ครับ
อ๋อ ลำนี้มีชื่อเล่นด้วย
ชื่อเล่น
ก็คือสองแปดห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้านี่คงไม่ต้องบอกว่าเป็นยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อเหล้าของช่างออส
ยี่ห้อเราของช่างออสช่างออสคือชอบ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 สองแปดห้า
ใช่สองแปดห้า ใช่เย็นต้องกินเย็นต้องกิน
เย็นต้องกิน
ครับ
คือตอนนั้นช่างออสมาทำ
ใช่กินนอนอยู่นี่
อืม กินนอนอยู่นี่เลย
ก็เลยเชื่องชื่อเลยให้สองแปดห้าไปเลยอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นสองแปดห้า
ปีนี้คิดว่าจะได้ ได้คงคงได้ป้องกันแชมป์ที่วัดท่าหลวง
ก็ยังไม่แน่นอนครับเพราะปีนี้เรือใหม่ๆมันมาอยู่ในค่ายเราหลายลำที่ทำใหม่ๆ
ครับ
ก็จะต้องเลือกเรือที่ดีที่สุด
ต้องเลือกเรือเลย
ครับอย่างว่าลำนี้เหรอบางทีมันไม่ใช่มาเดี๋ยว
ครับแล้วมาถึงลำนี้ครับโค้ชไพรินทร์ครับลำนี้มายังไงครับที่มาของลำนี้
ลำนี้เป็นเรือของพรมะแก้ว ที่ตะลองประกอบมาแล้วให้พรมะแก้วเล่น
อ๋อผมผมจำได้ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ปีแล้วเลย พอมาแก้ว เล่นตอนตอนต้นฤดูเลย
ที่เอ่อเขื่อน อ่าอะไรนะที่ไทยอ่ะ คือละคือระบำครับ
อุดเขื่อนระบำ อ่าเขื่อนระบำ
เสร็จแล้วแพ้ผม
อ่า
พอแพ้ผมมาพิจิตรแพ้อีก
อ่า
ก็เลยอยากได้ บอลทรงเรือสวย
ตรงเรือสวย
ก็เลยติดต่อซื้อตะลองมา
ซื้อเลย
ครับซื้อเลย
อ๋อ
ซื้อตะลองมา
มาในราคาเท่าไหร่ครับตรงนี้
เพื่อ ราคาเหรอ
จำไม่ได้
ราคามันนะครับราคาจะไม่ได้
ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มาแก้ไขอีก
หลายแสนอยู่
ตกแต่งนิดหน่อยครับหัวโขนมันไม่สวย
ตกแต่งเอง
ครับตกแต่งนิดหน่อยหัวโขนไม่สวย ก็เอาไปลงน้ำที่มาตรชัน
แล้ว อืม
ในนามของเทพธิดาส่องแสง พิจิตรนาวา
อืม
คนไม่พร้อมครับคนไม่พร้อม
ชื่อยาวชื่อยาว
ใช่คนไม่พร้อมก็เลยเอาไปลงน้ำลองลองน้ำดู
อืม
นะถือว่าดีกรีพอใช้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร
ตอนนั้นผมก็ไปนะครับไปที่บ้านช่างจำลองมาก็ไปดูเรือลำนี้แหละก็เป็นเรือ
ครับ
ไม้ประกอบเนาะ
ไม้ประกอบ
ไม้ประกอบเลยของเราทั้งส่วนใหญ่ก็เป็นไม้สักแหละ
ไม้สักทั้งลำเลย
อืมของแกก็ประมาณสิบหกแล้ว
ไม้ดีมาก
รู้สึกว่าเป็นลำลำใหญ่ที่แกทำลำแรก
ใช่
แล้วก็ มาให้พอมาแก้วได้ตอนนั้นพอมาแก้วนี่ก็ยืมยืมไปลองเล่นนะแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อขาดอะไรนะ
ใช่ ครับ
คือให้ไปลองเล่นแล้วก็
ลองเล่น
ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร
ใช่
ก็เลยทางโค้ชไพรินทร์ได้ติดต่อซื้อมาอีกทีหนึ่ง
ซื้อมา
ครับงั้นไปลำอื่นครับ ครับมาถึงลำนี้ครับลำนี้ผมเท่าที่ผมทราบนะคือย่าคำไหลจากวัดหลวงอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ตอนนั้นก็ ทำกับช่างออสไปแล้วก็ทางวัดหลวงนี่ได้ติดต่อซื้อไป
ช่างรถไป ครับยืมไปเล่นก่อน
ยืมไปเล่นก่อน
ชอบใจก็ซื้อไป
ชอบใจ ลำนี้มีผลงานคือได้หลายแชมป์มากของภายในอุบลเนี่ย
ได้ครับ สองปีนี้ได้หลายแชมป์
เออ
ครับเดิมก็เป็นของฟ้าลั่นหนึ่ง
ในนาม ฟ้าลั่นหนึ่ง
ครับ ที่ช่างออสทำให้คณะพายแล้วพายไม่ได้
นะฮะใช่
ครับ ก็ ให้ผมมาเล่นผมก็เลยซื้อไว้
อืม
แล้วก็ให้ยืมทางวนยืมไปเล่นเขาประสบความสำเร็จเขาก็เลยขอซื้อไป
ครับ
ครับอันนี้เรากลับมาซ่อม
มาซ่อมก็คือเก็บแผล
เก็บแผลให้มันเรียบร้อยแล้ว
เก็บแผล เพราะว่ามันก็
ครับสองปีแล้ว
สองปีแล้ว
สองปีแล้วไม่ได้ซ่อมแซมอะไรเลย
ไม่ได้ซ่อมแซมเลย
ครับ
ชุดนี้ก็ชุด
ชุดฝีพาย
ก็คือชุดที่นี่ก็คือก็คือเล่าถึงฝีพายก็คือได้ฝีพายจากที่นี่แหละมามามาอยู่ที่เราเนี่ยเก็บฝากของคือชุดปุ๊ยะคำไหล
ครับ ของลำนี้ ครับ ใช่
ก็คือมาอยู่ที่เรา
ครับอันนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่นี่
ฟิตซ้อมอยู่ที่นี่
ครับ
อืม ก็เพิ่งเดินทางมาเก็บไว้ที่นี่เมื่อก่อนวันเลขขิงเนาะ
ก่อนวันเลขขิง
ของปีนี้อืม
เพิ่งไปลากมาที่จะมาซ่อม ช่างภาพชอบจังลำนี้
ลำนี้น่าติดตามนะครับน่าติดตามเพราะว่ายังไม่เคยเลยยังไม่เคยที่จะมา อยู่ ภาคกลางเคยผมจำได้ลำนี้ลงพิจิตรนะลงพิจิตรตอนนั้น
ลงพิจิตร ครับ สามเที่ยวกับเทพประธานสามเที่ยวกับจันทิมาพร
ปีห้าสี่นะ
ครับ นั่นแหละ ก่อนก่อนก่อนปีห้าสี่
ก่อน ก่อนปีห้าสี่ห้าสาม
ครับ ห้าสาม
อืม
ห้าสาม
ที่วัดท่าหลวง น่าสนใจที่มาของอันนี้คือลำฟ้าลั่นหนึ่งนะครับ
ครับ
ฟ้าลั่นหนึ่ง
ตอนละหนึ่ง
ฟ้าลั่นหนึ่งคือแม่แม่ย่าคำไหลนะครับที่ที่เรารู้จักกันดี
โอ
โอเค
ลำนี้ก็ ไม่บอกก็คงไม่รู้ใช่ไหมครับว่าว่าเป็นลำอะไรเพราะไม่ได้ติดชื่อแต่ถ้าบอกไปนี่ก็คงล็อกออกกัน
ครับ
ครับเป็นยังไงครับลำนี้
ลำนี้เดิมเลยนี่ชื่อขุนราม
ขุนรามครับ
ครับซื้อมาจากมุกดาหาร
คือ
แล้วตอนหลังก็มาเก่งในนามเทพส่องแสง
ครับ
แล้วมาเก่งในนามยุทธการนาวา
ครับ
แล้วก็เคยเป็นมังกรทองได้แชมป์สนามหนึ่ง แล้วก็รองแชมป์สนามสอง ครับแล้วก็ไปเป็นหนุ่มเมืองนนท์
อ่า หนุ่มเมืองนนท์หนุ่มเมืองนนท์
ท่าน้ำนนท์
ปีห้าสี่ห้าสาม
ห้าสาม ครับ
ห้าสาม
ห้าสามห้าสี่ไม่ได้จัด
ห้าสามอ๋อเราชิงแชมป์ประเทศไทยตอนนั้นที่บึงบรเพชรสนามหนึ่ง
ครับ สนามหนึ่ง
เป็นนามมังกรทองสนามสองที่พระรามแปด
มังกรทอง ครับรองแชมป์ในนามมังกรทอง
รองแชมป์เป็นรองแชมป์ไป
ครับ
อ๋อแล้วปีปีที่ผ่านมาคือปีห้าห้า
ปีห้าสี่ ปีนี้ห้าห้าห้าสี่นี่ก็ได้ได้หลายสนาม
ปีห้าสี่ ในสนามอืม
ครับ ได้ทางอีสานสามสนาม
นี่
แล้วก็ได้ทางพิจิตรก็คือวัดบึงตะโกนหนึ่งสนาม
ในนามยุทธการนาวา
ในนามยุทธการนาวา
อ๋อ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่จะเราที่เราเห็นก็คือทางอีสานก็ส่วนใหญ่ทาง
ใช่
หนองคายบึงกาฬก็มา
ครับ
อีสานก็คือราศีสไล
ราศีสไล
อืม
ผมก็ไม่ค่อยได้จำแม่นนะครับเพราะว่ามันไหลลำไหล
ครับ มันนานแล้วเนาะตอนนั้นที่ซื้อมาเนาะ
ครับ ครับมันไหลลำ
ลำนี้คือขุนราม คนจำแม่นเนาะกูก็คงรู้ว่าเป็นเป็นลำไหนเนาะ มันมันแต่งหลายครั้ง
นี่ แต่งมาสามปียังไม่ทำเลยเลย
แต่งมาสามปีนะ
ครับสามปียังไม่ทำเลยเนี่ยเพียงแต่ปีนี้ผมมาเก็บแผลแบบลุสุดๆเลยนะ
อืม
ลุออกเก็บแผลบ่งแผลเสียออก
อืม
แต่เนื้อมันเริ่มโทรม
ทาสีใหม่อันนี้เป็นเรือขุดเลย
เรือขุดเลยครับ
เรือขุดเลยครับ
ครับเรือขุดเลย
ก็คือปีนี้ยุทธการนาวาก็ยังใช้ลำนี้
ใช้ ครับ
ลำนี้แข่งอยู่นะครับ
ครับปีนี้เขาจะเจตนาลำนี้ลำเดียวเลย
เจตนาลำนี้ลำนี้คือยุทธยุทธการนาวาของปีนี้นะครับลำนี้เอาไปแข่ง
ลำนี้
ในทาง ทั่วประเทศนะครับลำนี้
ว่าเป็นเรือที่นั่งสบาย
นั่งสบาย
และบางสนามมันห้ามเรือต่ออย่างนครพนมไปแล้วลงไม่ได้
อ่า
เขาไม่ให้เรือประกอบ
ครับ ลำนี้ครับโค้ชไพลินครับลำนี้คือก็ของโค้ชไพลินแหละ
ครับ
ที่ผมรู้นะครับลำนี้เป็นเป็นยังไงครับ
ลำนี้อ่าเป็นชื่อเดิมเลยเทพลีลาวดี
อ๋อลีลาวดี
ครับ ก็ไปอยู่อีสานก็ได้หลายแชมป์เหมือนกันก็จะเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยสำหรับเพื่อนฝูงที่ไม่มีเรือเล่นก็จะยืมไปเล่น
อ่า
ครับได้แชมป์สกลนคร
ครับ
ครับในนามของธิดาสายชน
อ๋อ
แล้วก็ พอดีทางอีสานไม่มีเรือเล่นกันก็เลยยืมไปเป็นเทพสำริด
อันนี้ที่พี่ไมค์เทียบสำลิดเนี่ยพี่ไมค์
ครับที่พิมายครับ ครับ
ผมจำได้ลีลาวดีเนี่ยคือ ตอนนั้นลงน้ำแรกที่วัดพญาตากหรือเปล่า
ใช่ตัวเก่ง
อ่า ตัวเก่งเลยปี ปีปีไหนนะ
ไม่รู้ห้าสองหรือห้าหนึ่งนี่เนี่ยห้าสองห้าสอง
ครับ นั่นแหละ
ตัวเก่ง
ก็ยังเข้ารอบอยู่
อันนี้ไม่เก่งธรรมดานะครับ
ครับ
พิจิตรปีที่แล้วนี่ชุดของลำปาง
อ๋อ
ชนะอ่า
อ๋อ
ชนะอินทนัท
อินนัทไปเที่ยวหนึ่งเที่ยวแรกเลย
ครับหนึ่งเที่ยวครับเที่ยวแรกอินทนัทเข้าลูกผิด
อ๋อ ก็เลย
ครับ
คือคือลำนี้นี่เองลีลาวดี
ครับ อันนี้เป็นเรือดีนะครับแต่ว่าฝีพายยังไม่ค่อยถึงเรือเท่าที่ควร
อื
ครับตั้งตั้งแต่ได้ลงมาฝีพายก็ยังไม่ค่อยถึงเรือแต่ไปอยู่อีสานก็แชมป์รองแชมป์ตลอด
ม
ส่วนมากจะไปทางอีสานซะมากครับตอนนี้
ตอน อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านเรา
ตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วเนาะก็
กลับมาแล้วครับ
จะทำอะไรไหมครับลำนี้
ทำครับลำนี้ต้องทำหมดทั้งลำเลย
เพราะว่า
เก็บแผลทั้งหมดตกแต่งทั้งหมด
หลายปีแล้ว
แต่จะต้องคงคงรูปเดิมไว้เพราะว่ามันเป็นลักษณะเรือขุด
เรือขุดเหรอ
ครับลักษณะเรือของเรือขุด
อันนี้มาจากเรือขุดเหรอ
เป็นเรือชะล่าต่อ
หรือว่า ชะล่าต่อ
ครับคล้ายๆกึ่งเรือขุด
อืม
มันจะหนีเรือประกอบได้
อ๋อ
ถ้าเขาห้ามประกอบนี่ของเราลงได้ทันทีเลยเพราะเราไม่มีไม้เรียง
ครับ อืม
ครับ